งาเอา กลับไหมตก ไอ้ปอมัน มันเป็นไข้ มันไม่ได้ติด กลับไหม มันเปาเป็นไข้ คือ จริงๆแล้วเพื่อนทุกคนอยู่ อยู่โรงเรียนแล้ว คุณครูก็บอกว่ายังไม่ได้ฆ่าเชื้อหรอคุณครูบอกว่าไม่ได้ฆ่าเชื้อจริงๆ อยู่ในห้อง ในห้องคือไม่ได้ไม่ได้ฆ่าเชื้อ ห้องโชกุนติดโควิดคนเดียวแล้ว แล้ว ติดโควิดคนเดียวแล้ว ก็ เออเพื่อนอังเปาบอกว่า บอกว่าอังเปา เป็นไข้
โอเคครับผมก็
เราเดินกลับดีกว่าปะ
โอเคโอเคโอเคครับเดี๋ยวคุณเดี๋ยว
เรากลับ อะ
อย่าเพิ่งไปสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่องอาตัวนะครับวันนี้ก็ ช่องอาตัวเอ็กสองนะครับวันนี้ก็ อาเปาอ่ะเป็นไข้นะครับเลยมาทำไมไม่รู้ไอ้กูมันบอกว่า ไอ้เปามันกลับมาห้าโมงแล้วทีเนี้ยอาเปาเป็นไข้ทีเนี้ย
อังเปากลับตอนเที่ยงแล้วไปทำงานกับพ่อ
คือ
จะไปถามป้าก่อน ไปถามป้า
คือคือเรื่องทั้งหมดเนี่ยคืออาเปาไปตากแดดแล้วมันก็ติดไม่ได้ติดนะครับทุกคนมันแค่เป็นไข้แล้วทีเนี้ย มันโดนแดด น่าจะเป็นตอนอัมเปาที่พาผมเดินมาตรงเนี้ยแล้วทีเนี้ยเป็นไข้เลย ใช่ไหมคุณ เนี่ยไอ้คุณเนี่ยอัมเปาเนี่ยมาตรงนี้เลยเนี่ย คุณ
อืม
ให้ผู้ชมดูหน่อยเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูมือกูนะเนี่ย เนี่ยที่อัมเปาเนี่ยเนี่ยไอ้คนเนี่ยที่อัมเปาเนี่ยพากูมาเนี่ยเนี่ยเห็นไหมอัมเปาเป็นไข้ตรงนั้นเลย
จริงเหรอ
จริง
เอาอังเปาบอกมึง
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานวันอาทิตย์พุ่น ตอนนี้ตอนนี้เนี่ยเป็นไข้
ไอ้เปาบอกมึงเหรอ
เอากูแค่เอาเปาพาไปดูไงเอาไอ้กุลงอนไงจากคลิปที่แล้วไงไอ้กุลงอนอ่ะงอนเข้าบ้านเลยอ่ะ สามารถไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์อันดูคลิปให้นะ อัน ถ้ามึงถ้ามึงเป็นอย่างเนี้ยเอาจริงๆนะเนี่ย นี่ครับคือคือตรงนี้เลยนะคือตอนเนี้ย วันนี้ไม่มีใครนะครับคือ โอเคปากุล
เรากลับดีกว่าเพราะว่าอังเปาเป็นไข้เรา เราก็สงสารนะ คือไอ้เปามันได้รับวัคซีนยังอ่ะ
มันก็ยังไม่ได้รับเพราะว่า
อังเปายังไม่ได้รับวัคซีน
อืม ไม่ได้รับออโต้รู้ไงออโต้รู้
อังเปายังไม่ได้รับ
เออไอ้โกไปถามป้านะว่าอั่งเปาอ่ะเป็นไข้
เดี๋ยวเรากลับไป เออ
ไม่ได้มา
เราเล่นไม่ได้ เล่นไม่ได้อั่งเปาเป็นไข้
อันนี้ก็คือเรื่องทั้งหมดไอ้กูมันพาผมไปเอง
เดี๋ยวเราจะ พรุ่งนี้อั่งเปาบอกว่าอั่งเปาก็เป็นไข้พรุ่งนี้เหมือนกัน คือเฮ้ยใครเขียนคำว่านกวะ
อะไรนะคุณ
นก
อะไรนะ
ฮะ
อะไร
เออคือเปาบอกว่าพรุ่งนี้ไม่ต้องมาเพราะว่าอั่งเปาเป็นไข้ อั่งเปาไม่ให้มา
อั่งเปาเป็นไข้จริงๆอ่ะ
เออ
คือทุกคนน่ะ น่าจะไม่มี มันไม่ไม่มีคลิปจะลงเลยนะ คือไอ้อั่งเปาอ่ะเป็นไข้แล้วทีเนี้ย
อั่งเปาเนี่ยอยู่บ้าน
อืม
อยู่บ้าน
เออบอกครูก็ได้นะครับ ลาก็ได้นะ เพราะว่าเขาน่ะ ให้ลาได้ ห้ามขาดนะครับทุกคน
คิดดูดิเพื่อนที่คุณยังลาเลย
ใช่ <laughs> เออ
คิดดูดิเพื่อนผู้หญิงเหมยอ่ะ
เพื่อน เออ คนที่ติดโควิดก็คือชื่อไอนะครับ คือเขาเนี่ยห้ามเข้าไปใกล้
ไอ้
ใช่ไหม
ไอ้เพื่อนชุกุลน่ะชุกุลเนี่ยไปจับโต๊ะเพื่อนไอ้ชุกุลเกือบติดแล้วแต่ว่า ก็รับวัคซีนอยู่หนึ่งเข็ม
คุณห้ามเข้าไปใกล้เขานะ เขาติดโควิดนะ
เราไปไม่ได้แล้ว
โอเคอั่งเปาเนี่ย เป็นไข้มันเขาไม่ได้ติดโควิดนะ แต่เขาเป็นไข้เฉยๆ
เปาเล่นไม่ได้เพราะว่าเป็น
เป็นไข้ตั้งแต่เช้าเลยเหรอ
เป็นไข้ตั้งแต่
อั่งเปาไม่ได้ไปโรงเรียนจริงๆนะ เพราะว่าเป็นไข้
เดี๋ยว เมื่อ เมื่อวานนั้นที่ อั่งเปาทำ เนี้ย
โอเคไปถามป้าเลยปะ เอาไหม
เดี๋ยวไปถามป้า ป้าอั่งเปาเป็นไข้
แมนไม่ได้ไปเล่น
แม่อั่งเปาผอม แม่อั่งเปาชี แม่อั่งเปาผอม บอกว่าอั่งเปาเป็นไข้ก็เลยเดินกลับ
เป็น
ไม่อั่งเปาไม่ได้เป็น
เขาไม่ได้ติดโควิดไหมปะเขาเป็นไข้เฉย
แม่อั่งเปาบอกว่า อั่งเปาไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นโควิด
โอ้เสียดายว่ะ เออ นี่คือสาเหตุที่อั่งเปาติดโควิดเพราะอะไรกันแน่ โอเคครับ ก็มีเท่านี้แหละทุกคน ถ่ายคลิปสั้นประมาณนะ ประมาณนี้นะ นะครับ เราเจอคลิปหน้ากันใหม่นะครับ สวัสดีครับ